สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบเปิดการขุดหลุมก้นสระครับ ครับก็มีหลายๆคลิปนะครับที่ผมได้นำเสนอเกี่ยวกับการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินทั้งระบบปิดแล้วก็ระบบเปิดนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด การขุดหลุมก้นสระครับ ธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับ คือการเติมน้ำลงบ่อก่อนนำน้ำมาใช้นะครับ ลักษณะเป็นบ่อเปิดโดยทั่วไปเป็นการขุดสระน้ำจนถึงระดับความลึกของชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ซึ่งปกติจะมีความลึกที่ขุดระหว่าง เจ็ดถึงสิบห้า เมตรนะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ธรณีวิทยาแต่ละพื้นที่นะครับ ส่วนขนาดความกว้างยาวของบ่อเติมน้ำก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็ชั้นดินบริเวณที่จัดทำนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือความลึกของบ่อเติมนะครับ ควรจะต้องขุดให้ถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ก็คือต้องขุดให้ทะลุชั้นดินเหนียวนะครับ เพื่อให้น้ำสามารถซึมผ่านลงสู่ชั้นหินอุ้มน้ำได้นะครับ พื้นที่บ่อเปิดนะครับ ควรจะเป็นพื้นที่รับน้ำฝนตอนฝนตกนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อความคุ้มค่าในการจัดทำนะครับ หากบ่อเติมน้ำอยู่ในเขตเกษตรกรรม พื้นที่รับน้ำฝนนะครับ ที่อยู่บริเวณของบ่อเติมน้ำนั้นนะครับ ไม่ควรจะมีสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ ก็อาทิยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็สารปนเปื้อนต่างๆนะครับ เพราะว่าระยะยาวในการนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้เนี่ยนะครับ จะมีสารเคมีปนเปื้อนอยู่นะครับ การทำธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับ ก่อนนำน้ำมาใช้มันต้องมีกระบวนการเติมน้ำเข้าไปเก็บที่ชั้นน้ำใต้ดินก่อนนะครับ เหมือนกับการฝากเงินในธนาคารก่อนนะครับ จึงจะสามารถถอนมาใช้ได้นะครับ โดยการเก็บน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงฤดูฝนนะครับ ไปเก็บไว้ยังชั้นน้ำใต้ดินนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นการป้องกันการเสียสมดุลของน้ำใต้ดินนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ เกษตรกรนะครับ สามารถที่จะ บริหารจัดการน้ำได้นะครับ ด้วยตนเองนะครับ ในพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ ลักษณะของการจัดทำ ธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิดนะครับ การออกแบบนะครับ ไม่ไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับ ที่จะทำนะครับ ทั้งนี้นะครับ ควรศึกษาข้อมูลในการจัดทำเสียก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธรณีวิทยานะครับ และแหล่งน้ำ ในชุมชนนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ กับธนาคารน้ำใต้ดิน ระบบเปิดการ ขุดหลุมก้นสระนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ